เสียงของชาวบ้านทั่วไป เขาเป็นเสียงเล็กๆที่พูดยังไงอะตะโกนจนต้องร้องขอชีวิตก็ไม่มีใครได้ยิน แต่การที่เรามีโอกาสทำงานอยู่ในสื่อเราสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาได้ไดอาน่าจงจินตนาการค่ะ ชอบความรู้สึกของการที่คนปกติอะมันสามารถช่วยคนอื่นๆได้อะโดยที่ไม่ต้องมี special power อะไร สามวันแรกอะเราทำกันเองสี่คน หลักๆก็คือจ๊ะไดช่วยกันตอบ แล้วก็จะมีผู้ช่วยสองคนที่แบบช่วยกันขอเอกสารนะ แล้วเราจะได้รู้ว่าเราทำยังไงต่อ แล้วก็โชคดีมากที่วันนั้นมีคุณนิน่าค่ะ นิน่าก็ inbox เข้ามาบอก แกมีอะไรให้ฉันช่วยไหม นิน่าทำการจัดระบบทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดเลย แล้วเราก็ได้อาสาสมัครมา มีอาสาที่เป็นนักเทคนิคการแพทย์ คุณหมอและพยาบาล ทีมกราฟิก มีทีมตอบหลังบ้าน ก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ดีๆ เราก็มีทีมงานขึ้นมาค่ะ เราทำงานวงการบันเทิงอะค่ะ เราอยู่หน้ากล้อง เราต้องมอบความบันเทิง เราจะเอาทุกอย่างตรงเนี้ยมาปล่อยให้คนอื่นรู้ไม่ได้ เอ้ย พอสแป๊บหนึ่ง แล้วคือมันจะพอสยังไงอะคนเขารออยู่อะมันคือความเป็นความตายอะค่ะ ฉันจะต้องฝืนยิ้มหรออะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย เพราะว่ารู้สึกว่าจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไง ให้เราไม่ไปผูกผูกใจติด ร้องไห้แล้วก็หยุด เพราะว่าร้องนานไม่ได้มีคนรออยู่ ตอนนี้สามีเขามีอาการอะไรบ้างแล้วคะ แล้วก็ได้ไปตรวจแล้วหรือยังเอ่ย เตรียมเตียงเรียบร้อยแล้วอ่ะ อาจจะต้องรบกวนให้ไปรับ เพื่อไปส่งที่ราชวิถีนะ เวลาที่เราช่วยคนให้รอดพ้นนะคะ ระหว่างทางมันเหนื่อยจังเลยอ่ะ แต่ว่าโมเมนต์ที่เราเห็นว่าเขารอดอ่ะ เขาไม่ต้องพูดคำว่าขอบคุณอ่ะ แต่แค่แววตาที่เห็นอ่ะ มันเป็นปุ๋ยในใจเราที่ให้มีความรู้สึกว่าที่ไหนที่ต้องการความช่วยเหลือถ้าเราช่วยได้เราจะทำกระทบ กระทบ ยอมรับว่ากระทบ หิวแสงอยากสร้าง คืออะไรที่มันเป็น external factor เนี่ย ให้มันกระทบได้ไม่เกินห้าวิอะค่ะ แล้วกรี๊ด พอกรี๊ดเสร็จปุ๊บ ถ้าอยากจะร้องไห้ก็ร้องเลย เสร็จปุ๊บปาดน้ำตาแล้วก็มารับเคสต่อ เพราะสิ่งที่เรารู้สึกอะมันแค่ความรู้สึก เราจัดการกับมันได้ เพราะฉะนั้นจะพูดกับตัวเองและทีมงานเสมอว่าเสียใจได้ แต่อย่ายอมให้คนเสียชีวิต ภายใต้การดูแลของเรา เราอยู่ตรงนี้เพื่อทำงานนะคะ เราไม่ได้อยู่ตรงนี้เพื่อให้ใครมาสรรเสริญเรา เราอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยคน คนกำลังจะตาย เราไม่มีเวลามานั่งคิดหรอกค่ะว่าคนเขาจะมาว่าเราว่าอะไร เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ค่ะ คนที่มีฐานะ มีกินมีใช้อ่ะ คุณต้อง appreciate สิ่งที่คุณมีให้มากอะค่ะ ว่าคุณโชคดีมากจริงๆอะค่ะ แต่คนที่ไม่มีอะ เขาไม่มีคือเขาไม่มีจริงๆอะค่ะ มันคือความรู้สึกของเราอะนะคะว่า อย่าจนนะ ประเทศเนี้ยอย่าจน เพราะคนจนไม่มีทางเลือกค่ะ ข้าวจะกินยังไม่มีเลย โอกาสในการที่จะเข้ารับการรักษามันไม่มีอยู่แล้ว สมมุติว่าโควิดมันผ่านไปแล้วอะค่ะ ปัญหาในสังคมมันก็ยังคงมีอยู่อยู่ดีอะค่ะ มันต้องช่วยกันนะคะ ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะ มันต้องช่วยกัน สถานการณ์ปัจจุบันนี้วันที่เราคุยกันนะคะ เป็นวันที่เราได้รับแจ้งและมีเคสตกค้างหลังบ้านเยอะที่สุดตั้งแต่ทำเพจมาค่ะ เราคงผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ง่ายๆอะค่ะ และมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่อยากจะพูดแบบนี้แต่ต้องพูดว่าอดทนค่ะ สู้เพื่อความอยู่รอด ยังไงเราก็ต้องรอดค่ะ